ครับหลังจากที่เราทำปฏิบัติการกันมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องเข้าใจในปฏิบัติการนี้คืออะไรนะครับ คุณครูมีคำถามอยู่สี่ข้อถามว่านะครับ สถานการณ์ใดเป็นการเป็นผลมาจากการแพร่ครับ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสวมเสื้อคลุมให้ร่างกายอบอุ่นเมื่ออากาศเย็น ข้อสองนักเรียนได้กลิ่นหอมของดอกไม้ในสวน ข้อสามใช้มือพัดโบกไปมาเพื่อให้เหงื่อแห้งเร็วขึ้น หรือสี่น้ำค้างระเหยจากบริเวณยอดหญ้า เออ ข้อไหนเนาะข้อหนึ่งใช่ไหมสวมเสื้อคลุมให้ร่างกายอบอุ่น อันนี้ไม่ใช่คำตอบก็คือข้อ ข้ออะไร ข้ออะไรเนาะข้ออะไร อ่า มันก็คือข้อสองนะครับ ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ ก็คล้ายๆกับในที่เราเรียนกันมาก็คือน้ำมันหอมระเหยนะครับ มีการระเหยจากขวดออกมาสู่บรรยากาศ ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อในดอกไม้มีกลิ่นหอมหรือน้ำมันหอมมากก็จะมีการระเหยออกสู่ภายนอกครับครับ อีกข้อหนึ่งมาดูซินะครับ เอ๊ะคุ้นๆนะ รูปร่างนี้ ฝั่งซ้ายน้ำตาลเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของขวาน้ำตาลเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีเยื่อเลือกผ่านกั้นตรงกลาง คล้ายๆกับข้อที่เราคุยกันเมื่อต้นต้นชั่วโมงนะครับ ดังนั้นนะครับคำถามคือข้อใดแสดงถึงกระบวนการออสโมซิสครับ นักเรียนทบทวนไปในตัวนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าการเคลื่อนที่ของน้ำตาลจากสารละลายน้ำตาล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปยังน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนาะข้อสองการเคลื่อนที่ของน้ำตาลจากสารละลายน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนาะข้อที่สามเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำจากน้ำตาล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สี่การเคลื่อนที่ของน้ำจากน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาละสิ เรามาทบทวนนะครับ การออสโมซิสเป็นการเคลื่อนที่ของอ่าของน้ำ น้ำจากไหนไปไหนล่ะ ดังนั้นนะครับ การเคลื่อนที่นี้จึงตัดข้อหนึ่งกับข้อสองทิ้งไปนะครับ ก็เหลือข้อสามกับข้อสี่เป็นการเคลื่อนที่ของน้ำจากไหนไปไหนครับ จากความข้นอะไร ความเข้มข้นอ่าจากความเข้มข้นของน้ำตาล น้อยไปมาก เนื่องจากว่าอะไร เพราะเราจำได้ว่าโมเลกุลของน้ำตาลเนี่ยมันไม่สามารถผ่านรูพรุนของเยื่อเลือดผ่านได้ น้ำจึงเป็นการเคลื่อนที่แทนจากความเข้มข้นฝั่งที่น้อยกว่าไปยังฝั่งที่มากกว่า นั่นก็คือข้อสามอ่าตบมือตบมือสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ ครับ แบบฝึกหัดข้อต่อไปนะครับ ชุดทดลองนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับ คุณครูได้จำลองเหตุการณ์ไว้ก็คือ คุณครูเอาถุงเซลโลเฟนนะครับ ซึ่งเปรียบได้กับเยื่อหุ้มของไข่ไก่ในปฏิบัติการนะครับ แล้วข้างในคุณครูใส่สารละลายน้ำตาลไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนด้านนอกนะครับจะเป็นน้ำอยู่ในบีกเกอร์นะครับ คุณครูเอาถุงเซลโลเฟนนี้นะครับ มัดกับหลอดแก้วนะครับ แล้วก็แขวนไว้แบบนี้ เมื่อคุณครูตั้งทิ้งไว้ ห้า นาที โอ้ นักเรียนลองนึกนะ ในปฏิบัติการที่มีไข่ไก่นะครับ ที่วางไว้ในแก้วน้ำนะครับ บนบีกเกอร์นะครับ ผลเป็นยังไง ผลก็คือ อ่า หลายคนอาจจะตอบถูกแล้วก็คืออะไรครับ จะเกิดการเคลื่อนที่ของอะไร อ่า ของของเหลวในในหลอดแก้วนะครับ สูงขึ้น แล้วก็ระดับน้ำในบีกเกอร์ก็จะลดลง เพราะอะไรครับ เพราะว่าถุงเซลโลเฟนเนี้ยเป็นเหมือนดั่งเยื่อหุ้มเซลล์คอยกั้นนะครับ ระหว่างภายนอกและภายในเซลล์ ซึ่งข้างในเซลล์หรือในถุงเซลโลเฟนนี้มีความเข้มข้นของสารละลายมากกว่าภายนอก แต่น้ำตาลเนี่ยมีโมเลกุลที่ใหญ่กว่ารูพรุนของเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือกระดาษเซลโลเฟน ดังนั้นนะครับ น้ำที่อยู่ภายนอกนะครับ จึงมีการเป็นยังไง เคลื่อนที่นะครับ ผ่านเข้าไปในถุงเซลโลเฟนแทน จึงทำให้ระดับน้ำในถุงเซลโลเฟนนั้นสูงขึ้นมานะครับ นั่นเองนะครับ คล้ายๆกับในปฏิบัติการที่เราใช้ไข่ไก่นั่นเองครับอ่าสำหรับในวันนี้นะครับ การเรียนการสอนในเรื่องของการลำเลียงนะครับ ในเรื่องของการแพร่และการออสโมซิสนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เรามีปฏิบัติการให้พวกเราได้ทำแล้วนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาติดตามกันในเรื่องราวต่อไปนะครับ